กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
กฐินอาทิตย์นี้จ้าไปกฐินอาทิตย์นี้จ้า อาทิตย์นี้จ้าอาทิตย์นี้จ้า อย่าพิมพ์ซ้ำจ้า อาจารย์จะมาวันไหนคะ เจนนี่เหรอ เจนนี่มาไลฟ์สดกูจริงเหรอเนี่ยอันนี้เจนนี่ตัวจริงป่ะ ใช่เจนนี่จริงป่ะเนี่ย นี่กูตกใจเลยเนี่ยถ้ามาไลฟ์สดกูนี่กูฮาเลยนะ ใช่ตัวจริงป่ะเช็คหน่อยสิ เจนนี่ตัวจริงตัวจริงเหรอ จริงดิ อ๋อใช่เหรอ อ๋อ จะไปวันไหนกูยังไม่รู้เลยอ่ะกูกำลังเตรียมงานอยู่อ๋อใช่ใช่ไหม ขอบคุณคุณเจนนี่มากเลยอุตส่าห์มาในไลฟ์สดอนุโมทนาด้วยกำลังดูอยู่วันนี้มีการประชุมกันช่วงเช้า ว่ากูจะสามารถเตรียมคงเตรียมของอะไรทันหรือเปล่า <laughs> กูกำลังตัดสินใจกันอยู่ในวันนี้มีเมื่อเช้าประชุมถามโรงงานอยู่ว่าเฮ้ยเตรียมของขายทันปะวะ ถ้ากูไปแล้วหมื่นออเดอร์นี่กูตายโรงงานแตกไหมเนี่ย เดี๋ยวแทนที่กูจะได้ยอดกลายเป็นกูเจ๊งแทนอย่างนี้กูชิบหายเลยนะ รอเช็คคิวนะคะโอ้ยขอบคุณคุณเจนนี่มากเลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เดี๋ยวกำลังประเมินกันอยู่ถ้าไปได้จะรีบไปเดี๋ยวจะรีบนัดวันไปฝาก standby ไว้เลยนะนี่แล้วอย่ามารับไม่รับโทรศัพท์กูนะกูกูขี้เกียจไปบนศาลภูมิบ้านมึงนะ จะให้กูไปยืนลำแบบชาวบ้านเขาแก้บนเพื่อรอคิวมึงไม่ได้นะ ที่ผายเลยนะ เดี๋ยวกูจะไปยืนชี้หน้าด่าเจ้าที่แถวบ้านมึงเลยนะอย่างนี้นะที่ไม่ให้กูเข้าเนี่ย ไม่ต้องหวังว่ากูจะไม่ต้องไปนั่งบนบาร์ศาลกล่าวแบบชาวบ้านเขาที่จะไปนั่งขายของกับมึงนะ โอ้ตายเลยนะ เจนนี่มากเลยอุตส่าห์มาแวะเวียนหาไลฟ์สดอาจารย์เดี๋ยวจะกำลังดูอยู่กำลังดูอยู่เอาจริงๆตั้งใจจะไปแต่ขอดูความพร้อมก่อนขอดูความพร้อมกูกลัวไปแล้วกูชิบหายมึงก็เล่นขายซะฉ่ำขนาดนั้น กูเกิดมานะถ้าคือถ้าโดยทั่วไปเวลาคนเห็นคนขายอย่างเงี้ยเขาก็จะพุ่งตัวเข้าไปนึกออกปะแต่สำหรับกูคือกูกลัว กูกลัวขายได้แต่กูไม่มีของส่ง กูกลัวขายได้แล้วกูชิบหายประเด็นนั่นน่ะกูไม่ได้กลัวหาเลยกูกลัวระบบหลังบ้านกูเนี่ยจะพินาศสันตโล โอ้ยตาย ถ้ากูไปนี่กูไปยืนชี้หน้าด่าอยู่หน้าบ้านมึงเลยเนี่ยเอาจริงๆ กูขออย่างเดียวเจนนี่เวลากูไปกูจ่ายค่าตัวได้กูขออย่างเดียวเลยอย่าลดราคาของกูเพราะของกูเนี่ยชิดทุนมากกูบอกเลย ของกูชิดทุนมากถ้ามึงลดราคากูเนี่ย มันจะไม่ใช่ชิดทุนแล้วมันจะชิบหายแล้วตอนเนี้ย ขออย่างเดียวเลยจ้ะกูขอร้องมึงเลย นะเว้นกูไว้สักคนหนึ่ง เออราคาค่าตัวมึงกูไม่มีปัญหากูมีปัญหาอย่างเดียวคืออย่าต่อรองราคาให้กูลดลงราคาให้กูลดราคากว่านี้เลยกูลดไม่ได้ถ้ากูลดกว่านี้กูชิบหายเลย ขอแล้วนะกูไหว้ละ โอ้ตายขอบคุณเจนนี่มากเลยนะอุตส่าห์มาแวะเวียนในไลฟ์สดกู อนุโมทนาอนุโมทนาขอบคุณมากๆเลย จะเชิญขึ้นช่องก็เกรงใจว่ะ เดี๋ยวมันเก็บเงินกู <laughs> แหมจะเกินขึ้นมาทักทายคนสักนิดหนึ่งเอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสอาจารย์จะไปเยี่ยมที่บ้านเดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวจะรีบนัดคิวเดี๋ยวจะทักไปเดี๋ยวจะทักไปขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆเลยอนุโมทนาด้วยนะอุตส่าห์แวะเวียนมาหาถึงที่ช่องเลยโอ้ยตาย ขอบคุณมากขอบคุณมาก แล้วประเด็นคือเสียงกูก็ไม่ค่อยจะพร้อมไงนี่ถ้ากูจะไปบ้านเจนนี่เนี่ย กูไม่ต้องพักคอกูสักสามวันก่อนแล้วเนี่ยเสียงกูจะได้มีพลังในการด่า อุ้ยตาย ไปกับเจนนี่ห้านาทีนะเดี๋ยวกูจะได้ save เสียงตัวกูเองก่อนขอ save เสียงนิดนึง ไปไลฟ์กับเจนนี่บ้านอยู่ที่ไหนวะ กูยังไม่รู้เลยเนี่ยบ้านอยู่ที่ไหนวะ
เขามีแต่มาเชิญอาจารย์
ของกินอาจารย์ไม่ได้เหมือนพวก วิตามินจะตั้งราคาให้สูงๆไว้ก่อนแล้วมาลดของกินมันตั้งราคาสูงไม่ได้มึงมันจะขายไม่ได้ ของกินมันก็ลดราคามากไม่ได้เหมือนกันมึงมันจะขายมันจะไม่ได้ อ๋ออยู่แค่ปากเกร็ดนี่เหรอ อ๋ออยู่ปากเกร็ด
แถวดอนเมือง
สงประภา
ดอนเมืองนี่เองครับอาจารย์
อ๋อเอาอยู่เอาสรุปปากเกร็ดหรือดอนเมือง
เขาสมภาเลยครับดอนเมือง
อ๋อสาวพาดอนเมือง อยู่ดอนเมืองอยู่ดอนเมือง คิวอาจารย์เบียร์ตีสามทำยังไงอีสันดานเว้นกูไว้สักคนหนึ่งเถอะให้กูได้ไปภาวนาบ้างเถอะ มึงจะให้กู ไปนั่งโอ้ยไลฟ์สดเวลานะกูตายพอดีเดี๋ยวต้องขอคิวเขาดีๆก่อน อุ้ยกูดีใจอ่ะกูตื่นเต้นมากเลยเจนนี่มา <laughs> อีเจนนี่มามาเยี่ยมช่องกูกูตื่นเต้นมากเลย โอ้ยใครมากูก็ไม่ตื่นเต้นถ้ามันมานะตอนนี้ คนดังด้านการขายขนาดนี้มาเยี่ยมเยียนช่องกูกูตื่นเต้นมากเลยโอ้ยตายกูทำอะไรไม่ถูกเลย มาซะกูตกใจเลยจู่ๆก็มา แล้วตากูดีด้วยนะ แวบไปเจอพอดีมันรู้ได้ไงว่าช่องนี้กูช่องจริงวะ มันรู้ได้ยังไงว่ามันดูอะไรอยู่ทำไมมันถึง ช่องกูถึงไปขึ้นฟีดมันได้วะเนี่ย
สงสัยเป็นเพราะเข้าใจด้วยเหรอครับอาจารย์ล้านหกเลย
อ๋อเคาะใจเมื่อกี้นี้หรือเปล่าว่าเลยเรียกไอ้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมาได้เนี่ย เออหรือว่าเคาะใจแล้วเรียกเขามาได้วะเนี่ยเฮ้ยการเคาะใจไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยชิบหาย เฮ้ยเคาะใจไม่ธรรมดาว่ะ ส่งขึ้นฟีดไอ้เจนนี่ได้นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวต้องรีบนัดแล้วเดี๋ยวกูขอประชุมกับโรงงานอีกรอบนึงนะ เอาให้ชัวร์ก่อนเดี๋ยวกูไปขายแล้วกูเป้ว ชิบหายเลยนะ เปิดการมองเห็นนะ ดูอะไรสดอยู่อ๋อ หมู่บ้านแกนบางกอกบุรวาดดอนเมืองแจ้งวัฒนะ อ๋อ
ไม่ไกลครับไม่ไกล
ใกล้ๆเนาะไม่ไกลบ้านเรา
ไม่ไกลเราครับประมาณชั่วโมง
โอ้ โอ้ดีเลยดีเลย โอ้ยกูต้องเก็บเสียงรอเลยบ้างเนี่ย เก็บเสียงรอไปเลย โอ้ยกูดีใจ คนเคาะใจกูล้านหก มีคนมองเห็น เดี๋ยวเตรียมสินค้าก่อนนะ เจนนี่มาว่ะ มาถามว่าจะมาจะมาเมื่อไหร่จะมาวันไหนวะจะดูคิวให้ โอ้ยขอบคุณกูดีใจมากเลย จะมาวันไหนจะดูคิวให้โอ้กูได้ยินแค่คำไม่กี่คำกูก็ดีใจเลยหาย
ตอนแรกมาแค่คอมเมนต์ในช่องคนอื่นนะครับอาจารย์
เออวันนี้มาคอมเมนต์ในช่องเลยเว้ย
ครับ
คุณเจนนี่และคุณยิวใจบุญด้วยกันเมื่อวานทำบุญซื้อรถ ambulance ให้โรงพยาบาลโอ้อนุโมทนาด้วยนะ อนุโมทนาอนุโมทนา ทำบุญ ambulance ให้โรงพยาบาลอนุโมทนาด้วย จะไปช่วยห่อ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ากูอะนะไปจริงๆนะพวกมึง เอฟ ซี กูนะลูกศิษย์ลูกหากูเตรียมตัวเลยนะ มาที่บ้านกู มาที่ออฟฟิศกูมาที่โรงงานกูเตรียมนะ
ช่วยกันแพ็ค
ช่วยกันแพ็คของ หรือไม่งั้นเดี๋ยวกูจะต้องหาสถานที่ โกดังสักโกดังหนึ่งแล้วขนของมากองแล้วแพ็คที่เดียวกองรวมกันเลย
ครับ
แล้วแบ่งเป็นกองกองเลย ช่วยกันแพ็ค
ต้องไปเช่าโกดังวันหนึ่งครับอาจารย์
เออเดี๋ยวไปเช่าโกดังวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวกูไปนั่งไลฟ์สด พวกมึงกูเกณฑ์พวกมึงมากองกันเลยแล้วพวกมึงมาช่วยกูแพ็คของวันที่กูไปเจอกับคุณเจนนี่เขา วันรุ่งขึ้นพวกมึงเช้ามาตื่นมา มานั่งกองกองโกดังกูเลยแล้วนั่งแพ็คของกันเลยลุย แล้วกูนั่งไลฟ์สดต่อขายต่อ มึงมาอยู่บ้านกูสองวันนี่แหละกูต่อยอดต่อจากที่เจนนี่มันช่วยกูขายของนี่แหละ ต่อยอดเลยปังปังเอาให้ปังปัง เอาให้ได้จริง เอาให้ร้านแตก แต่ของกูมันจำกัดจำนวนกูไม่มีของมึงไม่มีปัญญาขายของขนาดนั้นของมันเยอะ ของมันเยอะ มันเยอะมาก แหมไหนๆจะไปถ้าว่าไปแล้วไปเจอกันแล้วทำให้คนถึงล้านได้นี่โอ้โห กูว่าสนุกแน่เลย ทุกวันนี้เขาไลฟ์กันอยู่ประมาณเท่าไหร่ห้าแสน
ห้าแสนครับ
โอ้โหถ้ากูได้ห้าแสนกูก็กรี๊ดแล้ว กูกรี๊ดดีใจแล้วห้าแสนนะ ผมไปช่วยได้ไหมได้ได้ได้เฮ้ยวันนี้คุณอ้ำพัชราภามาเขาอาจจะทำทำลายสถิติวันนี้ก็ได้นะ
ได้ครับ
เขาอาจจะทำลายทุกสถิติทุกทุกสถิติเลยนะคุณจินคุณคุณอ้ำพัชราภาเขาไปวันนี้นะ ต้องเร่งการผลิตเลยเนี่ย ของมันจำกัดจำนวนกูผลิตไม่ทัน ทุบทุกสถิติเลยเนี่ย สิบนาทีห้าหมื่นเขานับออเดอร์ด้วยใช่ป่ะหนึ่งพันออเดอร์ หนึ่งพันออเดอร์ในสิบนาทีหนึ่งพันออเดอร์ถ้าถึงก่อนเขาก็จะนับเป็นออเดอร์อีกหนึ่งพันอีกห้าหมื่น ไม่ใช่ว่าสิบนาทีห้าหมื่นนะที่ฟังวันนั้นน่ะเขาบอกว่าอะไรนะ ในหนึ่งในสิบนาที ได้หนึ่งพันออเดอร์ ถ้าเปิดว่าสมมติว่านาทีแรกมาแล้วหนึ่งพันออเดอร์ เขาจะถามต่อเลยว่าเอาอีก หนึ่งพัน ออเดอร์ไหมถ้าได้ หนึ่งพัน ออเดอร์จะเสียห้าหมื่นเท่ากับว่าในสิบนาทีถ้ามึงทำได้ สามพัน ออเดอร์แสนห้า ในความหมายไม่ใช่ว่าสิบนาทีเท่าไหร่ก็ได้นะไม่ใช่เขาจะนับเป็นพันออเดอร์พันออเดอร์ พูดง่ายๆคือ หนึ่งพัน ออเดอร์ ให้เวลาสิบนาทีแต่ถ้าได้ หนึ่งพัน ออเดอร์ก่อนก็ต้องบวกไปอีกพันออเดอร์นับอีก ห้าหมื่น บาทอย่างนี้ความหมายอ่ะ <coughs> ช่องคนตื่นธรรมะเป็นพันธมิตรหรือเปล่าไม่เป็นจ้า คนตื่นธรรมะคืออะไรช่องไหน ไม่ใช่ช่องกูนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ช่องกูช่องกูมีช่องเดียวคือคนตื่นธรรมที่เหลือไม่ใช่ อ๋อเวลาห้านาทีใช่ไหม อ่ะสรุปเวลาห้านาที
ครับ
ไม่ใช่สิบนาทีห้านาที ห้านาทีห้านาทีโทษทีไม่ใช่สิบนาทีห้านาทีหนึ่งพันออเดอร์ ได้คิวเจนนี่หรือยังยังกูยังไม่กล้านัดประเด็นนะ กูกลัวความล่มจมจะเกิดขึ้นกับกูกูเลยยังไม่กล้านัด นี่เขามาถามกูแล้วเนี่ยว่ามาวันไหนเนี่ยคุณเจนนี่เนี่ย อุ้ยกูดีใจว่ะแค่เขามาถามกูกูก็ดีใจใจหาอยู่แล้ว ตื่นเต้น ตอนนี้ที่กูตื่นเต้นกว่าคือโรงงานกูจะพร้อมไหม อันนี้แหละที่กูกลัวแพ็คพร้อมไหมคนพร้อมไหมของพร้อมไหมอันนี้แหละที่กูกลัว กระแตห้าสิบล้านเมื่อคืนเขามีของ ถ้ากูมีของอ่ะไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่กูไม่มีของนี่แหละเป็นปัญหา หมื่นออเดอร์กูยังไม่มีปัญญาทำเลยตอนนี้เอาจริงๆแค่เอาแค่หมื่นออเดอร์อ่ะกูยังทำไม่ได้เลยตอนนี้ยังไม่มีปัญญาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องนัดวัน ถ้านัดวันแล้วก็ประกาศให้ทราบว่าจะไปวันไหน
ครับครับ
คนจะได้รอ
ครับ
เดี๋ยวเราประกาศเลยว่าเราจะไปวันไหน แล้วเราก็เตรียมรอเลยวันนั้นคนจะได้เตรียมรอเราว่าไปวันไหนเราประกาศเลย เนี่ยแหละเดี๋ยวอีกห้านาทีกูลงไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวกูไปเตรียมการก่อน
ครับอาจารย์
ถึงขั้นเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมาหากูเองแล้วกูไม่ได้แล้วกูต้องไปแล้ว กูต้องไปแล้วกูได้แค่พันอกูได้สักห้าพันออเดอร์กูก็โอเคแล้วชีวิตกูกูไม่เคยได้ถึงห้าพันกูเคยทำได้สูงสุดในชีวิตกูสามพันออเดอร์ ถ้ากูทำได้แล้วกูตอนนั้น สองสามพันออเดอร์เนี่ยกูเอาใส่ตะกร้าไว้กูไม่ได้ขายด้วยนะกูเอาของโยนใส่ตะกร้าไว้แล้วกูก็ไลฟ์สดของกูตามปกติโดยไม่ปักตะกร้าด้วย กูใช้เวลาครึ่งชั่วโมง สามพันออเดอร์ ไม่ปักตะกร้าด้วย กูใส่ไว้ในตะกร้าเฉยแล้วบอกว่าอ่ะกูขายของแล้วใครจะซื้ออะไรไปซื้อในตะกร้าทุกคนแห่ไปซื้อในตะกร้าด้วยตัวเองหมด ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นเสื้อเนาะเสื้อ
เสื้อครับเสื้อ
ตอนนั้นเป็นเสื้อ
ช่วงนั้นกำลังพีคครับอาจารย์
เสื้อกับเสื้อกำลังพีคเดี๋ยวรอบนี้กูจะเอาเสื้อในสต็อกกูจะไประบายด้วยกูจะเอาเสื้อในสต็อกกูไป เสื้อเนี่ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรีบโทรไปถามโรงงานว่าทำทันหรือเปล่า เดี๋ยวก็เอาเสื้อไปด้วยเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองอุดหนุนเสื้อ เป็น pre-order ก็ได้มัน pre-order ไม่ได้ใน TikTok อะ TikTok ทำ pre-order ได้ด้วยเหรอ ได้ไหม
ไม่ได้อะ
เออไม่เคยเห็นนะ TikTok มันมีแต่ส่งวันต่อวันนะไม่เคยเห็นระบบ pre-order หรือมีวะแต่เราไม่รู้ ไม่ได้เนาะเออกูไม่เคยเห็นนะระบบ pre-order อ้าวมีคนบอกได้
ไม่ได้ครับ
อ้าวถ้างั้นทีมรีบจัดการเลยจ้าถ้า pre-order ได้ ถ้า pre-order ได้จัดการเลย เดี๋ยวดูระบบก่อน pre-order ได้ไหม แอดมินดูหน่อยแอดมินฝากแหลมดูหน่อยก็ได้ไอ้ตรงไอ้ตาลช่วยดูหน่อยว่าสามารถทำระบบ pre-order ยังไงได้ เดี๋ยวหลังจากขายเสร็จเวลาถ้าขายที่มีอยู่แล้วแล้วไปต่ออย่างเงี้ยทำ pre-order อีกสองวันอย่างนี้โอเคอยู่ ลองลองตรวจเพราะว่ามีแต่คนบอกว่าได้
รอคำสั่งซื้อ
ยังมีแต่คนบอกว่าได้เต็มเลย เนี่ยเขาบอกว่าเจอประจำแต่กูไม่เคยเจอกูเคยเห็นใน ในที่อื่นนะเคยเห็นแต่ใน TikTok ไม่เคยเห็น ปิดปลายทางนะคะ เออมีแต่คนบอกให้ปิดปลายทาง เพราะเขาบอกว่ากลัวว่าจะยกเลิกไม่รับของ เออถ้างั้นก็ปิดปลายทางจบตัดปัญหา
ครับ
เพราะยังไงคนก็จ่ายเงินเลย ถ้าเก็บปลายทางกูกลัวมีชิบชิบหายแน่ปิดปลายทางดีกว่าเพราะมันมีโอกาสที่คนจะไม่รับของเยอะ
ใช่ ยกเลิกใช่ครับ
ใช่ เพราะว่าเวลาส่งไปแล้วอ่ะแล้วมันไม่รับของอย่างเงี้ยชิบหายนะสั่งเล่นอย่างเงี้ย โอนเลยดีกว่าง่ายกว่า จบ เราต้องมาช่วยกันวางแผน ของคุณฝนก็พีค่ะที่ขายกับอาจารย์จริงเหรอ ลองเช็คกับทีมงานคุณฝนหน่อยเพราะว่าคุณฝนเขาจะรู้เรื่องการ
ได้ครับ
pre-order ถ้า pre-order ได้โอเคเลยกูกูกูจะได้รีบบริหารจัดการเลย วันนี้สรุปให้อาจารย์นะ
ได้
ให้แหลมช่วยดูให้ใครช่วยดูช่วยให้ทีมงานเราช่วยดู ดูให้จบดูให้หมด อ่ะคิดว่าโดยสรุปแล้วคิดว่าน่าจะไปแหละกับคุณเจนนี่คิดว่าน่าจะไปเดี๋ยว อาจารย์ขอสรุปวันนี้ก่อนขอสรุปวันนี้แล้วเดี๋ยวขอคุยกับโรงงานให้ชัดเจน ขอคุยกับโรงงาน เดี๋ยววันนี้อาจจะเข้าโรงงานเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลงไลฟ์สดเสร็จหมีพาอาจารย์ไปโรงงานหน่อย
ได้ครับ
ขอเข้าไปดูความพร้อมแล้วไปคุยกันให้ชัดเจนกับโรงงานคุยกับไอ้ไอ้เบสกูไม่ค่อยไว้ใจ
ต้องดูด้วยตาครับ
คุยกับไอ้บิ๋ม ต้องไอ้บิ๋มด้วยเพราะไอ้บิ๋มบางทีมันจะเบรกมันจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้
ครับ
เพราะบางทีไอ้เบสได้ไว้ก่อนอะแต่ไอ้บิ๋มบอกไม่ได้เงี้ยกูจะดูหน้าไอ้บิ๋มก่อนถ้าหน้าไอ้บิ๋มเลิ่กลั่กแสดงว่าไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะไอ้บิ๋มมันจะรู้ไอ้ไอ้บิ๋มนี่โกหกหน้าไม่ได้
ครับ
กูตื่นเต้นมากเลย ตอนนี้กูตื่นเต้นมาก กูตื่นเต้นสุดๆเลย จริงๆโอ้ยเจนนี่มาเองเลยอ่ะกูดีใจว่ะ โอ้ยกูเจอดาราสารพัดคนนะมึงกูจะบอกให้กูเนี่ยเจอดาราดาราเจอกูดาราขอกูถ่ายรูปหมดเลยทุกคน ไม่มีใครไม่ขอกูถ่ายรูป มึงเชื่อไหมเวลากูไปเจอคนดังๆคนเนี่ยวิ่งเข้ามาหากูกันมากูเฉยๆนะกูไม่ตื่นเต้นแต่เจนนี่เข้ามาในไลฟ์สดกูกูตื่นเต้นมากเลย กูตื่นเต้นมากจริงๆ กูไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นกูเฉยๆกับทุกคนเลยล่าสุดกูเจอเบลล่านะกูยังไม่ตื่นเต้นเลย เนี่ยกูไปเจอเบลล่าในงานกฐินมาเนี่ย จริง คุณอะไรนะเชอรี่เข็มอักษรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ยังเดินมาอนุโมทนากับกูเลยอ่ะ คุณเข็มอักษรอ่ะเชอรี่เข็มอักษรเดินมาอาจารย์เบียร์อนุโมทนาด้วยนะคะกับกองบุญวันนี้ วันที่ไปกฐินมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย แต่วันนี้กูเจอเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเข้ามาเข้ามาเรียกกูด้วยตัวกูเองเลยอาจารย์จะมาวันไหนคะ จะได้เคลียร์คิวถูกเนี่ยมึงดูดิ โอ้ยกูดีใจ มีใครแคปไว้ปะวะ
มีครับสดลูกเปรี้ยวไปลงแล้วครับ
อ๋อ โอ้ยเปรี้ยวมันก็เร็วมาก โอ้ยกูไม่เคยตื่นเต้นอะไรเท่านี้มาก่อนเลย ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
อ๋อน้องปักบอกทำได้ครับทำได้แบบ pre-order ใน TikTok ครับ
ขอวิธีเลยทำยังไง
ได้ครับเดี๋ยวผมประสาน
ขอวิธีขอวิธีขอวิธีเลย ตอนดีเบตในรายการกูออกรายการกูไม่เคยตื่นเต้นเลย กูไปรายการกูไปบรรยายกูไม่เคยตื่นเต้นวันนี้กูตื่นเต้นมาก กูตื่นเต้นมากเมื่อวานกูว่ากูตื่นเต้นแล้วนะ กูเป็นคนตื่นเต้นแล้วเมื่อวานกูตื่นเต้นแล้วนะที่แล้วคลิปวิดีโอคนอื่นนี่มึงเอากูไปตัดบอกไอ้เจนนี่กูขอละถ้าเป็น เอฟ ซี กูแล้วปรากฏมามาเม้นนะมึงอาจารย์มาเลยค่ะ แล้วก็เลยนะค่าตัวเท่ากัน แค่นี้กูก็ตื่นเต้นจะตายห่าอยู่แล้ววันนี้มันมาเองเลยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยมันมาเองเลยกูยิ่งตื่นเต้นใหญ่เลย โอ้ยตายกูตื่นเต้นจริงๆแล้วมาถามกูเองกับตัวเลยอาจารย์จะมาวันไหนคะ จะได้เคลียร์คิวถูก โอ้ยกูรีบไปแอดมินกูเช็คเลยช่องจริงหรือเปล่าปรากฏช่องจริงคนติดตามสิบเก้าล้านคน โอ้ยกูนี่ตื่นเต้นจากคนตื่นทำเป็นคนตื่นเต้นแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้วกูต้องรีบนี่กูตื่นเต้นเดี๋ยวกูเข้าโรงงานเลยเดี๋ยวลงไลฟ์สดเสร็จกูเข้าโรงงานเลยเย็นนี้เจอกันเดี๋ยวกูมาเล่าให้ฟังว่าจะเอายังไง เดี๋ยวเย็นนี้กูเข้าโรงงานก่อนเนี่ยเดี๋ยวเสร็จจากตัวนี้กูขอเข้าโรงงานแป๊บนึงเดี๋ยวกูกลับมาบอก เดี๋ยวกูกลับมาบอกเดี๋ยวกูสรุปให้ฟังว่าจะเอายังไง รอรอรอเย็นนี้มึงรอเลยหกโมงกูไลฟ์สดขายของมึงรอฟัง หกโมงเย็นวันนี้กูไลฟ์สดขายของ ขายน้ำพริกกูมาช่วยกูอุดหนุนด้วยแล้วมารอฟังเลยว่า กูจะไปหรือไม่ไปแล้วคิดว่าคาดว่ากี่วันจะไปจะไปวันไหนเดี๋ยวกูขอคิวแป๊บนึง เดี๋ยวกูขอเคลียร์อะไรนิดนึงก่อนเพราะมันต้องเตรียมตัวดีๆเย็นนี้พวกมึงก็เตรียมตัวอุดหนุนสินค้ากูด้วยนะ เย็นนี้เตรียมตัวอุดหนุนสินค้ากูด้วย เย็นนี้เตรียมตัวอุดหนุนสินค้ากูด้วยเพราะกูต้องเตรียมเงินจ่ายค่าตัวเขา กูต้องเตรียมเงินเตรียมเงินเตรียมเตรียมเงินในการจ่ายค่าตัวเขารอเลยเย็นนี้ หกโมงเย็นหกโมงเย็นเจอกันไลฟ์สดเตรียมตัว ว่ากูจะไปหรือไม่ไปไลฟ์สดกับคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ขอให้ได้ขอให้โดน นี่อี ช่องอื่นนะเขาตัดลงหมดแล้วช่องกูเนี่ยกรุณาตัดคลิปท่อนเมื่อกี้เนี่ยเอาไปลงด้วย เอาท่อนเมื่อกี้ที่กูพูดบาดๆเมื่อกี้นี่เลยเนี่ยเอาไปลงเลย เออช่องกูเองเนี่ยตัดเนี่ยลงด้วย เร็วๆ เอาไปลงก่อน ตัดลงเลย ฝากด้วยนะเย็นนี้กูไลฟ์สดหกโมงเย็นนะฝากด้วยมารอดูกูด้วยเดี๋ยวกูจะสรุปให้ฟังว่ากูจะไปหรือไม่ไป หกโมงเย็นวันนี้เจอกัน อ่ะบอก เรื่องไลฟ์สดกับคุณเจนนี่นะเดี๋ยวจะบอกว่าจะไปหรือไม่ไปได้คิววันไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะบอก อ่ะทุกคนฟัง บอกบุญบอกบุญก่อนไป อาจารย์กำลังรวบรวมกองบุญ เพื่อผู้ป่วยคนเป็นมะเร็งเต้านมกับคนเป็นมะเร็งปากมดลูกจารเราจะรวบรวมกองบุญเงินนี้เพื่อบริจาค ให้กับมูลนิธิกาญจนบารมีในพระบรมราชูปถัมภ์ ใครต้องการร่วมบุญสามารถร่วมบุญได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ เข้าไปแล้วกดหมายเลขสามหรือกดเมนูก็ได้จะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาให้ โอนเข้าบัญชีอาจารย์เองณัฐพลบุญสา โอนแล้ว เราจะไปบริจาคด้วยการพร้อมกันทุกคนในนามกลุ่มคนตื่นธรรมที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมสิ้นเดือนนี้ เวลาบ่ายโมงแต่อาจารย์จะไปตั้งแต่เช้าแล้วนะ ตั้งแต่บ่ายโมงงานนี้เป็นงานใหญ่นะ เอองานใหญ่ใครต้องการร่วมบุญตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนร่วมบุญได้เลยอาจารย์จะนำกองบุญจะเป็นต้นบุญให้แล้วไปบริจาคพร้อมจัง ทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายโอนตรงเข้ามูลนิธิกาญจนบารมีในพระบรมราชูปถัมภ์ โอเคนะ ร่วมบุญด้วยกันเพื่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกร่วมบุญด้วยกันเยอะๆอนุโมทนาบุญสาธุบุญกับทุกคนด้วยอ่ะบ๊ายบายขอตัวนะเจอกันตอนหกโมงเย็นวันนี้จ้ะแล้วจะสรุปให้ฟังขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะรอนะจ๊ะ เย็นนี้จะสรุปว่าจะไปไลฟ์สดกับคุณเจนนี่หรือไม่ไป ถ้าไปจะไปวันไหนช่วงเวลาประมาณไหน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นรอเย็นนี้หกโมงอาจารย์จะมาไลฟ์สดแล้วจะมาสรุปให้ฟังขอเข้าไปคุยกับโรงงานด้วยตัวเองก่อนขอเข้าไปดูพื้นที่โรงงานว่าทำทันไหมทำไหวไหมเราจะเอาสินค้าหนึ่งหรือสองตัวไปเปิดขายเพียงสองตัวไม่เกินนี้ รอนะแล้วเจอกันว่ากูจะได้ไปผ่าตัดเส้นเสียงไหม ถ้ากูได้ไปไลฟ์สดครั้งนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ากูจะได้ผ่าตัดเส้นเสียงไหมเพราะถ้ากูไปผ่าตัดเส้นเสียงหลังจากกูนะกูจะได้เอาเงินเนี่ยไปผ่าตัดเส้นเสียงแล้วกูจะพักเสียงได้ กูจะได้ออกมาลุยงานต่อได้อ่ะขอตัวบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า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 